ความอดทนและความรวดเร็วแข่งกันวิดพื้น พวกเขามีเวลา 3 นาทีในการวิดพื้นให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่กำลังแขนจะมีขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันวิดพื้นของเราทั้งสองคนครับ คนแรกคุณถนอมจิตโสสุดอายุ 32 ปีฉายาก๋วยเตี๋ยวต้มยำ คนที่สองคุณพุทธิธรยูยงอายุ 36 ปีหรือชื่อเล่นว่าคุณเบียร์ครับกล้ามบึกกำยำแบบนี้เนี่ยแข่งกันสนุกแน่ๆเริ่มกันแล้วครับ คุณพุทธิธรนี่ก็ปั๊มอย่างรวดเร็วแต่ว่าดูเหมือนว่าคุณถนอมจิตนี่จะงอแขนผิดกติกาอยู่ครับตอนนี้คุณถนอมจิตเองก็เลยโดนพักฟาวล์10 วินาทีนะครับในขณะที่คุณพุทธิธรนั้นปั๊มจำนวนเนี่ยนำหน้าไป10 กว่าครั้งแล้วครับ คุณพุทธิธรกล้ามล่ำครับแถมยังฟิตครับโอ้โหไม่ยอมหยุดพักเลยโอ้โหคุณถนอมจิตนี่แขนงอผิดกติกาของเราอีกแล้วต้องโดนพักแข่งไป10 วินาทีครับ คุณพุทธิธรก็ปั๊มได้เรื่อยๆโอ้โหฟิตมากครับแรงดีจริงๆ ทางคุณถนอมจิตนี่โดนพักนี่จะกลับมาตามทันไหมนะครับเนี่ยแบบเนี้ยดูกล้ามแขนซะก่อนครับโอ้โหว้าวโอ้แม่คุณพุทธิธรครับไม่ทันขาดคำฟาวล์ซะแล้วครับโดนไปอีก10 วินาทีครับตอนนี้คุณถนอมจิตก็ถือโอกาสไล่ตามมาเรื่อยๆนะครับแรงก๋วยเตี๋ยวต้มยำปั๊มมานี่จะตามทันอยู่นะครับ แต่คุณพุทธิธรก็ไม่ยอมให้ขึ้นนำครับไม่ได้หมดเวลาพักฟาวก็ปั๊มต่อไปครับยืดไปได้อีกเกือบ70 ครั้งนะครับ ยังมีลุ้นทั้งสองคนตอนนี้ก็กลับมาแข่งพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับปั๊มเข้าไปครับปั๊มเข้าไปแรงฮึดสู้สุดยอดมากครับทั้งสองคนนี้ครับโอ้โหคุณถนอมจิตตามมา72 ครั้งแล้วคุณพุทธิธรนี่ต้องเร่งปั๊มให้ได้นะครับ คุณพุทธิธรขึ้นมาที่82ครับแล้วก็หยุดพักในขณะที่คุณถนอมจิตนั้นตามมาที่74พวกเขาพักเรียกพลังกันอยู่ครับคุณถนอมจิตและคุณพุทธิธรก็ยังต้องสู้กันต่อดูนะครับตอนนี้กัดฟันแล้วครับ ด่านนี้ได้ทดสอบความอดทนกันแบบสุดๆครับใครอึดมากเท่าไหร่ก็ได้จำนวนไปมากขึ้นเท่านั้นช่วงอึดของแต่ละคนแล้วครับตอนนี้ต้องเอาแรงฮึดสุดท้ายมาวัดกันแล้ว สูสีกันมากครับตอนนี้89กับ85ครั้งพยายามเขานะครับ คุณถนอมจิตมาแล้วครับกำลังจะแซงแต่แม่คุณพุทธิธรก็ปั๊มนำไปอีกโอ้โหไม่ยอมกันจริงๆครับคู่นี้ ส่งเสียงคำรามมาแล้วครับคุณถนอมจิตได้91ครั้งอีกนิดเดียวเท่านั้น แต่คุณถนอมจิตเข่าอ่อนไปแล้วครับโดนปรับฟาวล์10 วินาที คุณพุทธิธรเองก็ได้โอกาสปั๊มต่อไปอีกส่งเสียงคำรามเรียกพลังฮึดสู้ด้วย แต่คุณถนอมจิตก็ตามมาอย่างไม่ลดละครับโอ้โหตอนนี้มาเสมอกันแล้วครับ94ครับมีลุ้นครับมีลุ้นตอนนี้มาวัดใจกันในโค้งสุดท้ายนี่กันแล้วใครเหลือแรงเยอะกว่าก็มีสิทธิชนะไปตอนนี้ทั้งสองคนพักเอาแรงกันอยู่มาดูกันว่าใครจะเริ่มก่อนแม่มันเหนื่อยจริงๆครับเอาล่ะครับคุณถนอมจิตออกตัวอีกครั้งหนึ่งคุณพุทธิธรก็ปั๊มไล่ตามมายังไม่ลดละแม่ไม่ยอมกันจริงๆ เหลือเวลาอีก33 วินาทีแล้ว ดูคุณพุทธิธรกัดฟันสู้สุดๆสิครับวิดพื้นจนหลังแอนเลยแต่ว่ากล้ามแขนยังโตอยู่โอ้โหไม่รู้ทำยังไงครับ อีก27วินาทีเท่านั้นสู้กันจนหยดสุดท้ายจริงๆตอนนี้คุณถนอมจิตขึ้นมานำที่100ครั้งแล้วครับ แต่ว่าคุณพุทธิธรก็ไม่ยอมลดละปั๊มต่อมาอีกแม่จำนวนเท่ากันแล้วใครจะชนะล่ะครับเนี่ย โอ้โหมันเหนื่อยจริงๆครับกัดฟันสู้กันสุดๆหืดขึ้นคอน้ำลายเหนียวเลยครับ และทั้งสองก็พักเรียกแรงกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้ใครที่อึดที่สุดก็ปั๊มต่อไป โอ้โหหมดเวลาครับโอ้ยลุ้นจนเหนื่อยเลยครับ สุดยอดมากครับทั้งคุณพุทธิธรและคุณถนอมจิตนี่แรงทรหดไม่ยอมแพ้กันคู่คี่กันสุดๆครับคุณพุทธิธรกล้ามใจใช้พลังเยอะส่วนคุณถนอมจิตก็ไล่บี้ตามมาเรื่อยๆยังไม่ลดละตอนนี้เรามาลุ้นผลกันดีกว่าครับผลออกมา103ต่อ105ครั้งครับคุณถนอมจิตด้วยแรงก๋วยเตี๋ยวต้มยำเอาชนะไปได้แบบเฉียดฉิวส่วนคุณพุทธิธรนี่เซ็งเลยครับแม่ก็มันเฉียดไปแค่2ครั้งเองนี่ครับ
เป็นไงบ้าง
เสียดายครับ เสียดายนิดเดียว
สู้ตัวเองนะ
สุดยอดครับตั้งใจมาครับตั้งใจทำครับ
ถ้าคราวหน้ามาอีกเนี่ยจะมีการวางแผนยังไงบ้าง
ถึง200แน่ครับ
โอเค
โอเค
ตามดู
มากันที่คู่ที่2ของด่านวิดพื้นของเราคนแรกคุณประพันธ์สิงห์คำอายุ25ปีอาชีพรับราชการทหารคู่ต่อสู้คือคุณปิยพงษ์ธรรมเขียนอายุ19ปีกำลังศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยครับ คู่นี้มาดูกันว่านักศึกษาและทหารหาญใครจะได้เป็นแชมป์ เริ่มแล้วครับแม่ออกตัวได้สูสีกันมาก แรงปั๊มกันดีมากนะครับควบคุมจังหวะก็ดีจำนวนก็ไล่ตามกันมาติดๆคุณปิยพงษ์เองก็นำอยู่นิดหน่อยครับแต่คุณประพันธ์ก็ไล่ตามมาติดๆแบบไม่ยอมแพ้คุณประพันธ์พักแล้วครับคิดว่าคงกำลังออมแรงอยู่แต่ว่าคุณปิยพงษ์ครับยังไปเรื่อยๆครับไม่ยอมหยุดหนุ่มอายุ19นี่แรงดีมากครับคุณปิยพงษ์เองก็กำลังเริ่มปั๊มจำนวนตามมาแล้วครับโอ้โหฟิตสุดๆเหมือนกันตามมาเรื่อยๆแล้วครับ ดูที่คุณประพันธ์นะครับท่าการวิดพื้นของเขานี่เลื้อยเป็นงูเลยครับ แต่คุณปิยพงษ์เองก็ไม่ยอมหยุดปั๊มครับไปเรื่อยๆไม่สนใจใครโอ้ยแรงดีสุดๆครับแบบนี้ ตอนนี้ก็หยุดพักกันแล้วทั้งสองคนครับ ดูแล้วมีอาการเหนื่อยให้เห็นบ้างแต่ก็ยังสู้ต่อไปครับ คุณประพันธ์ในตอนนี้สีหน้าเริ่มออกครับแม่มันหืดขึ้นคอจริงๆคุณปิยพงษ์โดนจับฟาวครับต้องหยุดพัก10วินาทีอยู่นะครับแบบนี้คุณประพันธ์จะขึ้นนำได้ไหม เอาละครับเตรียมทุ่มพลังฮึดสุดท้ายครับปั๊มกันอย่าหยุดคุณปิยพงษ์หลังจากพักฟาวแล้วก็มารีบปั๊มต่อเลยครับแต่ผู้แข่งขันของเราตอนนี้เริ่มเหนื่อยกันแล้วครับแต่ก็ยังกัดฟันสู้ต่อไป คุณปิยพงษ์ยังสู้และก็นำอยู่ที่60ครั้งคุณประพันธ์อยู่ที่45ครั้ง แต่ว่าคุณปิยพงษ์ก็ทุ่มพลังอีกครั้งหนึ่งปั๊มจำนวนขึ้นมาอีก 3-4 ครั้งครับ ตอนนี้มันขึ้นอยู่ที่ว่าใครจะทรหดอดทนมากกว่ากันนะครับแหมดูแล้วเหนื่อยแทนคุณประพันธ์เลยครับท่าวิดพื้นก็ช้าลงเรื่อยๆเกมนี้นี่สงสัยดูดพลังงานไปหมดแล้ว และคุณประพันธ์ก็ล้มลงแล้วครับโอ้โดนปรับแพ้ไปเลยครับ คุณปิยพงษ์ยังอยู่ครับและก็ปั๊มต่อไปได้เรื่อยๆครับปั๊มต่อไปโหสุดยอดจริงๆคุณประพันธ์เองนี่นั่งถอดใจเลยครับแหมก็มันเหนื่อยครับแถมยังแข่งกับเด็กแบบนี้นี่แหมไม่ไหวจริงๆ โอเคครับตอนนี้เริ่มเรียกพลังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งตั้งท่าดีๆ และก็ปั๊มต่ออย่างรวดเร็วครับ โอ้โหแรงก๊อกสองนี่ดีจริงๆครับกองเชียร์ก็ปรบมือเป็นกำลังใจเชียร์กันสุดๆไปเลย ตอนนี้ได้ถึง75ครั้งแล้วโอ้สุดยอดจริงๆครับสำหรับเด็กอายุ19ปีนะครับยังสู้ต่ออยู่นะครับดูสิครับสายตานี่มุ่งมั่นมากวันนี้จะต้องทำให้ดีที่สุดอีกนิดเดียวคุณปิยพงษ์นั้นใจยังสู้อยู่แต่ว่าร่างกายสิครับมันล้าแล้วครับต้องมาวัดใจกันตรงนี้นะครับว่าจะไปต่อหรือว่าจะหยุด แต่ตัดสินใจไปต่อครับสุดยอดจริงๆตอนนี้อยู่ที่พลังเฮือกสุดท้ายที่ขุดออกมาแล้วครับว่าจะเหลืออีกเท่าไหร่ และก็เริ่มนับถอยหลัง น้องปิยพงศ์ก็ยังปั๊มได้อยู่โอ้โหขอปรบมือให้เลยครับ หมดเวลาครับ สุดยอดใจสู้จริงๆครับคุณปิยพงศ์กับการวิดพื้นในรอบนี้แหมทรหดจริงๆครับ เอาละครับคุณประพันธ์แพ้แล้วแต่เรามาดูจำนวนครั้งที่ทั้งสองคนทำกันได้ดีกว่าครับ49 ต่อ 81ครับโอ้โหคุณปิยพงศ์เอาชนะไปได้ด้วยแรงอึดเพียวๆเลยครับขอปรบมือให้ครับ
เป็นไงมั่ง ก่อนแข่งหลังแข่ง
ปวดแขน
ปวดแขนแล้วจำนวนครั้งที่วิทย์ได้เนี่ยถือว่าตรงกับที่ใจเราเนี่ยคาดหวังไว้ไหม
ไม่
ไม่แล้วคิดว่าเท่าไหร่
น่าจะเกิน50 อะไรเงี้ย
เกิน 50อ่ะพี่อะครับ
คือไม่ได้คิดครับทำเท่าที่ตัวเองทำได้ครับ
โอ้โห
20 วิสุดท้ายเนี่ยมันเป็นยังไงอาการเป็นยังไงบ้าง
มันตื่นเต้นครับ
มันตื่นเต้นนะยืด
ตื่นเต้นกับหมดแรงนี่ไหนมากกว่ากัน
หมดแรง
โอเค เก่งไว้ทุกคน
แต่ก็พยายามแบบยื้อนะพยายามแบบเอาชนะใจตัวเองให้ได้ให้อยู่ครบ3 นาทีนะฮะนะโอเคสู้ๆกันใหม่เป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากนะ
โอเค
ไปฝึกมาใหม่ขอบคุณมากครับ
ต้องขอชื่นชมความตั้งใจของเหล่าผู้กล้าแต่ละคนที่มาร่วมแข่งขันชิงบัลลังก์บันสุเกะของเราในวันนี้นะครับมาสรุปผลของสัปดาห์นี้กันดีกว่านะครับ
อัศวินม้าไม้ อุปสรรคใหม่ของเรา ผู้กล้า3คนต่างมาประลองกับ9ด่านสุดโหด แต่ก็ยังไม่มีใครเอาชนะทุกด่านไปได้ คุณธีรพลคือคนที่ไปได้ไกลมากที่สุดของเราในวันนี้ กับลีลาการเอาชนะกับดักตาราง แท่นสี่เหลี่ยมอันน่าหวาดเสียว ต่อด้วยสะพานแกว่งขอนบิน และเกือบจะเอาชนะด่านบ่อน้ำแต่มาเสียหลักล้มลงไปซะก่อน ต้องมาคอยดูกันต่อไปว่าใครจะเป็นผู้พิชิตเกมนี้ ด่านไม้กระดกยักษ์ ทีมผู้กล้าต่างด่านหน้ามาเผชิญอุปสรรคที่ต้องใช้ทั้งความแข็งแกร่งของร่างกาย และสมาธิทีมแรกของเราทำได้ดีที่สุดกับการรับส่งถังหนัก 10 กิโลกรัมมาจะถึงการวางถังอีกฝั่งหนึ่งได้ แต่ไม้กระดกดันตกลงพื้นซะก่อน และทีมอื่นก็เช่นกันที่ทำได้ดีเกือบครึ่งเกม แต่ก็ยังพ่ายแพ้เจ้าไม้กระดกยักษ์ไม่ยอมให้ใครมาปราบลงได้ง่ายๆจริงๆ ส่วนเกาะแน่นๆนั่นน้อง มีหลากหลายทีมผู้กล้ามาสร้างสีสันให้เราในวันนี้ อาทิทีมซูเปอร์ฮีโร่ขนกันมาทั้งสไปเดอร์แมนซูเปอร์แมนกระโดดเกาะคานได้ตั้ง3คาน แต่เวลาก็หมดลงซะก่อน และทีมแอบราก็มาแรง แต่ก็ส่งเพื่อนขึ้นไปเกาะคานได้แค่คนเดียว และก็เกาะติดหนึบไม่ยอมลง ต้องรอดูกันต่อไปว่าใครจะมาเป็นผู้พิชิตเกมนี้ แข่งวิดพื้น วันนี้เรามี2คู่สูสี แข่งกันมันหยดจนถึงวินาทีสุดท้าย คุณถนอมจิตฉายาก๋วยเตี๋ยวต้มยำมาแรงแซงโค้งด้วยพลังก๋วยเตี๋ยว เอาชนะคุณพุทธิธรหนุ่มกล้ามโตไปได้อย่างวุดวิด103 ต่อ 105 ครั้ง คู่ต่อมานักศึกษาหนุ่มและทหารหาญมาประลอง น้องปิยพงศ์อายุ 19 ปี โชว์พลังอึดกัดฟันวิดพื้นจนจบเกมทำให้เอาชนะคุณประพันธ์ไปได้อย่างขาดลอย
และเราจะได้พบกับพวกเขาในเกมสุดมันกันต่อในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน Unbeatable บันสุเกะไทยแลนด์สวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าพบกับความมันของ Unbeatable บันสุเกะไทยแลนด์กันต่อเหล่าผู้กล้าหน้าใหม่มาท้าประลองกับอุปสรรคทั้ง 7 พร้อมเปิดตัวอุปสรรคใหม่ที่ชวนลุ้นกันตั้งแต่ต้นจนจบ ใครจะกำราบอุปสรรคสุดโหดเหล่านี้ได้ และใครจะเป็นผู้พิชิตได้รับการจารึกชื่อในตำนานของบันสุเกะรอติดตามชมได้ที่เก่าเวลาเดิม